บ้านพิษณุโลกบ้านประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยใกล้ทำเนียบแท้ๆแต่สงสัยไหมครับว่าทำไมนายกส่วนใหญ่ไม่ยอมอยู่คลิปนี้ผมมีคำตอบที่ไม่ใช่แค่เรื่องผี อย่าลืมนะครับท่านจะเข้าใจฮวงจุ้ยเลขที่บ้านมากยิ่งขึ้นดูคลิปสนุกมากกว่าที่เคยดูถ้าได้อ่านหนังสือเล่มนี้ทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไหร่ร่ำรวยหนังสือทำนายเลขที่บ้านที่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นต้นแบบวิชาเลขที่บ้านวิชาตัวเลขตีพิมพ์ครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ฉบับนี้เล่มนี้เล่มเดียวราคา สามร้อยยี่สิบ บาทแต่ถ้าซื้อยกชุดแบบนี้ประหยัดยิ่งกว่าคุ้มค่ายิ่งกว่าทั้งชุด แปด เล่ม แปด เรื่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีสนใจรีบเลยครับแอดไลน์ทักข้อความสินค้าพร้อมส่งส่งด่วนส่งเร็ว บ้านพิษณุโลกหรือชื่อเดิมบ้านบรรทมสินธุ์บ้านเลขที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด อยู่ริมถนนพิษณุโลกเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพัฒนาแบบและก่อสร้างโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนซึ่งเป็นผู้ออกแบบพระที่นั่งอนันตสมาคมบ้านนี้ก่อสร้างขึ้นในยุคศักดินาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระราชทานที่ดินพระคลังข้างที่พร้อมพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อสร้างบ้านให้ข้าราชบริพารขุนนางใกล้ชิดสี่หลังสี่ท่านได้แก่บ้านนรสิงห์ให้แก่เจ้าพระยารามราคบปัจจุบันคือตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลบ้านพิบูลธรรมอันนี้สร้างเพิ่มเติมนะครับพระราชทานแก่เจ้าพระยาธรรมาธิกรณาธิบดีปัจจุบันคือกรมพัฒนาพลังงานทดแทนบ้านมนังคศิลาพระราชทานแก่พระยาอุดมราชภักดีปัจจุบันคือที่ทำการของสภาสตรีแห่งชาติและหน่วยงานอื่นๆของภาครัฐประมาณ สามสี่ หน่วยงานและสุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้คือบ้านบรรทมศิลป์ทรงพระราชทานแก่มหาเสวตเอกพลตรีพระยาอนิรุทธเทวาตามประวัติสร้างเสร็จพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แต่เพียง แปดเก้า ปีต่อมาสถานการณ์ทั่วโลกก็เกิดกระแสประชาธิปไตย fever คลั่งลัทธิประชาธิปไตยหลายประเทศมีการโค่นล้มระบบกษัตริย์ฝรั่งเศสรัสเซียญี่ปุ่นแล้วก็มาถึงสยามประเทศในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบกษัตริย์สมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยพร้อมกันนั้นแผ่นดินก็เกิดความแห้งแล้งระบบเศรษฐกิจเกิดการเปลี่ยนแปลงผลพวงมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมข้าวยากหมากแพงเจ้าของบ้านคือพระยาอนิรุทธเทวาได้นำเอาบ้านหลังนี้ถวายพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดด้วยเหตุผลว่าหลังใหญ่เกินไป ห้าสิบ ไร่ดูแลไม่ไหวแต่พระองค์ทรงปฏิเสธทำให้ครอบครัวเจ้าของบ้านตัดสินใจออกไปใช้ชีวิตข้างนอกซึ่งตรงนี้มีประวัติบันทึกไว้ไม่ตรงกันบางกระแสก็บอกว่าย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นนทบุรีแต่บางที่บางแห่งบอกว่าอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาและแล้ว บ้านบรรทมสินก็ถูกทิ้งร้างเรื่อยมาจนถึงยุคสงครามมหาเอเชียบุรพาหรือสงครามโลกครั้งที่สองประเทศไทยจำต้องเข้าร่วมรบกับญี่ปุ่นจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในระหว่างนั้นหนึ่งในคณะราษฎรได้ใช้บ้านนี้เป็นบ้านพักรับรองนายพลฮิเดกิโทโจนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นระหว่างเดินทางมาบัญชาการรบแต่ลึกๆก็ต้องป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นครอบงำไทยที่สุดจอมพลป.ตัดสินใจขอซื้อบ้านหลังนี้จากพระยาอนิรุทธเทวาเพื่อมาเป็นของรัฐบาลป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นฉวยโอกาสใช้บ้านนี้เป็นสถานทูตเนื่องจากที่ตั้งบ้านบรรทมสินนั้นอยู่ใกล้กับยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศพระยาอนิรุทธเทวายินยอมขายบ้านนี้เฉพาะส่วนที่เป็นบ้านและอาคารแวดล้อมรวมเนื้อที่ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบห้า ไร่ในราคา ห้าแสน บาททำให้บ้านบรรทมสินกลายมาเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐบาลตั้งแต่บัดนั้นโดยในช่วงแรกคณะรัฐบาลใช้เป็นที่ทำการกรมประสานงานไทยญี่ปุ่นและเปลี่ยนชื่อบ้านจากบ้านบรรทมสินเป็นบ้านพันธมิตรไทยจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สงครามสิ้นสุดญี่ปุ่นกลายเป็นผู้แพ้สงครามแต่ไทยรอดพ้นไม่อยู่ในฝ่ายอักษะเพราะความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกากับยอมเสียดินแดนบางส่วนให้ฝรั่งเศสเพื่อแลกการได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปีเดียวกันนั่นเองจอมพลป.เปลี่ยนชื่อบ้านหลังนี้อีกครั้งเป็นบ้านสันติภาพก่อนต่อมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จะได้รับพระราชทานชื่อใหม่เป็นบ้านพิษณุโลกตามชื่อถนนอันเป็นที่ตั้งของบ้านโดยได้ใช้ชื่อนี้กระทั่งถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ใดๆจวบจนสงครามเย็นใกล้สิ้นสุดยุคที่พญาอินทรีสหรัฐอเมริกาเรืองอำนาจสูงสุดในโลกยุคที่ประเทศไทยมองสหรัฐเป็นไอดอลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นายกรัฐมนตรีเจ้าของสูตรแกงเขียวหวานใส่บาลันดีและเจ้าของฉายาอินทรีทุ่งบางเขนนายกรัฐมนตรีที่มีบ้านให้รถวนรอบคือบ้านท่านผู้นี้อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งถนนแจ้งวัฒนะในสมัยนั้นปากซอยเป็นที่ตั้งสำนักงานสายการบิน เค แอล เอ็ม รถเข้าซอยสักระยะจะเจอทางวันเวย์บังคับให้เบี่ยงซ้ายวนรอบบ้านหลังใหญ่และเวลาออกจากซอยก็ให้เบี่ยงซ้ายวันเวย์ออกวนรอบบ้านหลังเดียวกันบ้านหลังนี้เป็นของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์อันนี้คือบ้านของท่านนะครับระหว่างที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มองว่าสหรัฐมีทำเนียบขาวเป็นที่พักประธานาธิบดีทำเนียบรัฐบาลเราไม่ได้ถูกทำไว้ให้เป็นที่พักนายกมองหาไปหามาก็มาสะดุดที่บ้านพิษณุโลกหลังนี้ซึ่งถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยดำริให้บูรณะเพื่อให้เป็นบ้านพักนายกรัฐมนตรีเหมือนทำเนียบขาวของประธานาธิบดีสหรัฐแต่ระหว่างปรับปรุงบ้านนี้บางกระแสเล่าว่า ใครบางคนสั่งให้พลเอกเกรียงศักดิ์เซ็นใบลาออกถ้าไม่ยอมทำตามก็จะยึดอำนาจหลังจากนั้นพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกกลางสภาในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก่อนการปรับปรุงบ้านพิษณุโลกจะเสร็จสมบูรณ์บ้านพิษณุโลกถูกนำมาใช้ตามวัตถุประสงค์สมัยรัฐบาลต่อมาคือพลเอกเปรมติณสูรานนท์ถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ได้ใช้บ้านนี้เป็นที่พำนักแต่ท่านอยู่แค่หกวันก็ย้ายกลับบ้านสี่เสาเทเวศและนายกที่เข้าพักบ้านนี้นานที่สุดหกเดือนคือนายชวนหลีกภัยหลังจากนั้นก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนยอมใช้เป็นที่พักในฐานะบ้านประจำตำแหน่งอีกเลยแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ท่ามกลางเสียงเล่าลือกันว่าบ้านนี้มีผีบ้านนี้มีอาถรรพ์ถึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เกี่ยวข้องกับบ้านนี้หลายๆท่านได้ให้ข้อมูลว่าผีที่ไหนไม่มีอาถรรพ์อะไรไม่เคยเจอแต่ทำไมไม่มีนายกคนไหนใช้เป็นที่พักล่ะทั้งที่พื้นที่ก็กว้างขวางแวดล้อมด้วยธรรมชาติใกล้ที่ทำงานรัฐบาลเป็นอย่างมาก ท่านทั้งหลายครับชีวิตคนเรานั้นเกิดขึ้นมาอุแวปุ๊บคนทำคลอดพยาบาลก็อุ้มไปวางบนที่นอนสี่เหลี่ยมที่อยู่ภายใต้ห้องสี่เหลี่ยมโตขึ้นมาหน่อยดูหนังสืออ่านหนังสือเล่นเกมเล่นมือถือทุกอย่างรูปทรงสี่เหลี่ยมเท่านั้นเข้าห้องเรียนเช่นเดียวกันส่วนใหญ่เป็นห้องสี่เหลี่ยมเรียนจบปริญญาที่ถือโชว์ถ่ายรูปกันเนี่ยที่แสดงความเป็นผู้เป็นคนมีความรู้แล้วเป็นบัณฑิตแล้วใบปริญญาก็สี่เหลี่ยมกลับเข้าบ้านนอนที่นอนถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมเสื่อกกเสื่อรำแพนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุ้งเตียงโต๊ะทำงานสี่เหลี่ยมทั้งนั้นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่ทำธุรกิจการค้าที่ดีที่สุดต้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะทำให้ก่อเกิดดุลยภาพก่อเกิดพลังชีวิตสี่เหลี่ยมสัมพันธ์กับร่างกายเรือนร่างของมนุษย์หนึ่งศีรษะหนึ่งหัวสองแขนสองขาก่อนถือกำเนิดอสุจิไข่เท่านั้นที่รูปทรงรูปไข่เกือบกลมกับกระดูกมนุษย์ตายกลายเป็นผงแล้วจะเป็นเม็ดเล็กๆกลมๆที่นำเรียนทั้งหมดนี้จะบอกทุกท่านว่าที่อยู่อาศัยทรงกลมทรงโค้งมนโดยเฉพาะบริเวณหน้าบ้านหน้าอาคารโดมมุกทรงโค้งหรือทรงกลมล้วนแล้วแต่ก่อเกิดพลังทำลายพลังชีวิตทำให้อยู่อาศัยไม่มีความสุขถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ครับรูปทรงกลมครึ่งวงกลมจะใช้จะสอยอะไรไม่ค่อยลงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโต๊ะทำงานเตียงก็อย่างที่นำเรียนว่าส่วนใหญ่ก็สร้างขึ้นมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมบ้านนี้เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ประกอบด้วยตึกใหญ่อาคารประธานมีโดมทรงกลมด้านหน้าและแวดล้อมด้วยอาคารอื่นๆอีก สามสี่ อาคารอาคารประธานรูปทรงโค้งครึ่งวงกลมห้องนอนเตียงนอนที่ถือเป็นห้องประธานห้องเจ้าของบ้านวางเตียงรูปทรงครึ่งวงกลมคือทั้งสี่ทิศพื้นที่ภายในบ้านที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยรูปทรงครึ่งวงกลมเสียส่วนใหญ่ สำหรับฮวงจุ้ยเลขที่บ้านลักษณะเช่นนี้คือปัญหาที่สร้างกระแสความเงียบครอบคลุมทั่วบริเวณบ้านยากที่ใครจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่อาศัยทำการค้านานๆอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมก็ไม่ใช่ว่าอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วดีหมดสี่เหลี่ยมที่ต้องห้ามก็มีอย่างตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนะครับมีสองแบบที่ต้องห้ามแบบแรกคือบ้านที่ดินหน้าแคบและลึกโดยเฉพาะมีอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ใครไปทำการค้าอยู่อาศัยลักษณะนี้โอกาสเจ็บป่วยโรคภัยรุมเร้าหรือร้ายแรงถึงขั้นใช้ชีวิตปกติไม่ได้อย่างเช่นหน้าบ้านกว้างสิบเมตรลึกเข้าไป สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรหรือลึกมากกว่านั้นเคยมีใครบางคนคุยกับผมว่าอาจารย์ครับผมมีที่ดินแปลงหนึ่งสวยมากแถวรังสิตสงสัยจังเลยทำไมประกาศขายไม่ได้หน้ากว้างสี่สิบเมตรลึกสองร้อยเมตรอันนี้แหละครับอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ถ้าลึกกว่านี้ลึกกว่านั้นนึกถึงอะไรที่ดินที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ดินยาวแบบถนนถนนนะครับรถวิ่งผ่านตลอดเวลาบ้านเรือนปลูกสร้างอยู่อาศัยไม่ได้ที่ดินลักษณะนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีพลังพุ่งผ่านใครไปใช้ชีวิตจะเจอแต่ปัญหาเหมือนมีใครคอยสะกิดสะเกาให้รุ่มร้อนอยู่ไม่เป็นสุขแล้วอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ถือเป็นฮวงจุ้ยลงศพหีบศพความกว้างยี่สิบนิ้วก็ประมาณห้าสิบเซนติเมตรและยาวหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรอันนี้แหละหนึ่งต่อสี่เลยเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมต้องห้ามสำหรับฮวงจุ้ยที่บ้านทั้งที่ดินและบ้านนะครับรูปทรงต้องห้ามอีกอันหนึ่งแทบไม่มีใครพูดถึงกันนั่นคือรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูผมเรียกว่าบ้านเบี้ยวมันจะเบี้ยวได้ยังไงอาจารย์สงสัยใช่ไหมครับก็คืออย่างนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเวนคืนการตัดถนนผ่านแล้วก็ทำให้ที่ดินหลายๆแปลงข้างซ้ายข้างขวาเดิมเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยถูกเฉือนถูกหั่นออกไปเลยเหลือไม่ครบที่ดินแปลงนั้นก็เฉียงกับถนนพอสร้างบ้านสร้างอาคารไม่ให้เสียพื้นที่ไม่ให้เสียเนื้อที่เลยต้องสร้างเฉียงตามแนวถนนถ้าเฉียงหรือเบี้ยวประมาณสัก สิบถึงสิบห้า องศาอันนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักอันนี้ไม่มีปัญหาท่านเข้าไปใช้ชีวิตจะทำการค้าอยู่อาศัยก็จะมีความสุขดีแต่ถ้าเอียงเฉียงประมาณสี่สิบองศาขึ้นไปถือเป็นอีกแบบหนึ่งที่ต้องห้ามถ้าเข้าไปใช้ชีวิตไม่ว่าอยู่อาศัยจะอยู่คนเดียวอยู่เป็นครอบครัวหรือทำธุรกิจการค้าสิ่งที่ท่านคาดหวังสิ่งที่เคยได้ชัวร์ๆจะผิดพลาดหมดเส้นทางการเงินเส้นทางชีวิตเป็นไปตามรูปทรงบ้านคือบิดเบี้ยวไปหมด ทั้งนี้ครับตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านดูว่าบ้านอาคารแห่งไหนดีไม่ดีเหมาะสมกับการอยู่อาศัยทำการค้าหรือไม่นอกจากดูเลขที่บ้านแล้วยังจะต้องพิจารณาฮวงจุ้ยก็มีฮวงจุ้ยภายนอกสี่ข้อ หนึ่ง ทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารหันทิศอะไรตะวันออกตะวันตกเหนือใต้กี่องศา สองถนนหรือเส้นทางสัญจรไม่ว่าเลขที่บ้านดีขนาดไหนก็ตามถ้าเข้าออกลำบากคนเข้าไม่ถึงคนเข้าไปอยู่ไม่ได้บ้านไม่มีคนอยู่คือบ้านไม่มีชีวิต สาม สภาพแวดล้อมหมายถึงต้นไม้ใหญ่ภูเขาเสาไฟฟ้าเสาสัญญาณโทรศัพท์บ้านอาคารข้างๆตึกตรงข้ามคือธรรมชาติที่โผล่ขึ้นมาบนดินกับสิ่งปลูกสร้างที่สร้างที่ก่อเกิดขึ้นตั้งอยู่บนพื้นดินรอบๆบ้านนั้นหรือรอบๆอาคารนั้นซึ่งส่งผลต่อกระแสลมทิศทางลมแสงแดดฟ้าฝนองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งของการอยู่อาศัยและใช้ชีวิตกับ สี่ สุดท้ายรูปทรงรูปทรงที่ดินรูปทรงบ้านอย่างที่นำเรียนครับอาคารเหมาะสมกับการอยู่อาศัยทำธุรกิจการค้าต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่ก่อเกิดดุลยภาพก่อเกิดพลังชีวิตและมีความเหมาะสมรูปทรงต้องห้ามสามแบบตามที่นำเสนอคือบ้านอาคารรูปทรงโค้งรูปทรงกลมด้านหน้าทรงกลมเหมือนปราสาทโดยเฉพาะห้องนอนห้องนอนใหญ่ห้องนอนหัวหน้าครอบครัวห้องนอนประธานถัดมารูปทรงสี่เหลี่ยมแคบและลึกเรียกว่าฮวงจุ้ยถนนเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือฮวงจุ้ยโลงศพและสุดท้ายสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนบ้านเบี้ยว ทุกท่านครับบริการดูฮวงจุ้ยของผมปัจจุบันเปิดบริการสามรูปแบบสามทางเลือกด้วยกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือบริการดูดวงเลขที่บ้านบริการนี้ ท่านจะได้รับคำตอบว่าบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่นั้นอยู่แล้วดีหรือไม่ดีต้องแก้ไขจัดวางฮวงจุ้ยแบบไหนเพื่อความมั่นคงเงินทองไม่ขาดมือเพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารและหมายเลขโทรศัพท์สำหรับติดต่อ ถึงกำหนดนัดหมายสำนักงานจะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อพูดคุยสดๆกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำนเวงกำพูระหว่างพูดคุยระหว่างใช้บริการทางสำนักงานจะมีบันทึกเสียงสนทนาเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปจัดวางปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับครับ รูปแบบที่สองคือบริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์บริการนี้ผู้ใช้บริการสามารถส่งข้อมูลทั้งแปลนบ้านภาพถ่ายจะเป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอหน้าบ้านข้างบ้านห้องรับแขกห้องน้ำห้องครัวห้องนอนทุกส่วนภายในบ้านภายในห้องพักของท่านหรือจะเลือกเปิดกล้องส่งภาพบ้านห้องชุดของท่านดูฮวงจุ้ยแบบเรียลไทม์กับลืมไม่ได้คือเลขที่บ้านทิศทางหน้าบ้านข้อมูลส่วนตัวของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดพร้อมหมายเลขโทรศัพท์หรือไลน์สำหรับติดต่อเช่นเดียวกันครับถึงกำหนดนัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อสายเพื่อพูดคุยรับข้อมูลสอบถามสดๆกับผมระหว่างรับบริการก็จะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการให้บริการก็จะส่งไฟล์เสียงพร้อมข้อมูลอื่นๆที่ได้ให้คำแนะนำกลับไปให้ท่านทบทวนเพื่อนำข้อมูลนั้นไปใช้ออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ไม่ว่าท่านอยู่ที่ใดในโลกสามารถใช้บริการนี้ได้ บริการนี้เหมือนผมเดินทางไปยังบ้านไปยังสำนักงานของท่านเลยทีเดียวเชียว และบริการรูปแบบที่สามรูปแบบสุดท้ายคือ บริการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงอันนี้ละเอียดและชัดเจนที่สุดผมและทีมงานจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานของท่านตามวันเวลานัดหมายที่ติดต่อจองคิวเพื่อจะให้คำแนะนำแนวทางการออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยบ้านอาคารสถานที่ตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านพร้อมด้วยการแนะนำแนวทางวางแผนชีวิตแนวทางวางแผนธุรกิจตามหลักโหราศาสตร์สำหรับหัวหน้าครอบครัวหรือผู้บริหารสูงสุด หากว่าท่านสนใจใช้บริการไม่ว่ารูปแบบใดครับติดต่อแอดไลน์ตาม ไอ ดี ที่ปรากฏนี่เลยครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไป สวัสดีครับ